โรคฝีดาษวานรหรือว่า Monkeypox เนี่ยฮะเป็นโรคติดต่อเชื้อไวรัสในตระกูลเดียวกับไข้ทรพิษ ปัจจุบันก็พบว่ามีการแพร่กระจายเชื้อจากคนสู่คนแล้วด้วย
สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Poll Talk by สวนดุสิตโพลนะคะ Poll Talk สัปดาห์นี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของโรคฝีดาษลิงค่ะซึ่งตอนนี้ในประเทศไทยเองก็มีผู้ป่วยยืนยันแล้วด้วยค่ะโดยในวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันกับอาจารย์ปณวัตรสันประโคนค่ะอาจารย์ประจำสาขาวิชาการพยาบาลและชุมชนคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยสวนดุสิตสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ขออนุญาตมาคุยกับอาจารย์เรื่องของโรคฝีดาษลิงพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ ยินดีครับผม
ค่ะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเล่าผลโพลให้อาจารย์ฟังก่อนนะคะสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องของคนไทยคิดอย่างไรกับโรคฝีดาษลิงกลุ่มตัวอย่างจำนวนทั้งสิ้น
ครับ
1,095 คนค่ะสำรวจระหว่างวันที่ 5-11 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมานะคะผลโพลในข้อแรกค่ะประชาชนนะคะก็บอกว่าจากข่าวโรคฝีดาษลิงที่สื่อนำเสนอณวันนี้นะคะประชาชนก็ค่อนข้างมีความวิตกกังวลถึงร้อยละ 54 โดยกลุ่มที่ไม่ค่อยวิตกกังวลก็มีประมาณร้อยละ 27 เหมือนกันนะคะอาจารย์คะต้องถามแบบนี้ค่ะว่าสถานการณ์ฝีดาษลิงทั่วโลกนะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โรคฝีดาษวานรหรือว่า Monkeypox เนี่ยฮะเป็นโรคติดต่อเชื้อไวรัสในตระกูลเดียวกับไข้ทรพิษ แต่อัตราการเสียชีวิตเนี่ยพบค่อนข้างน้อยกว่ามาก ดังนั้นเนี่ยการติดเชื้อก็จะเป็นการแพร่กระจายจาก สัตว์สู่คน และปัจจุบันก็พบว่ามีการแพร่กระจายเชื้อจากคนสู่คนแล้วด้วย ซึ่งการระบาดครั้งนี้เนี่ยครับองค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้การระบาดของโรคฝีดาษวานรเนี่ยครับเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศ ซึ่งข้อมูลณวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับพบผู้ป่วยยืนยันทั่วโลกกว่า 20,000 รายใน 76 ประเทศ โดยประเทศที่มีผู้ป่วย5อันดับสูงสุดนะครับ ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกา สเปน เยอรมนี อังกฤษ และฝรั่งเศส ส่วนสถานการณ์โรคฝีดาษวานรในประเทศไทยนะครับก็สอดคล้องกับสถานการณ์โลกครับ เราอย่ามีความวิตกกังวลจนเกินไปนะครับ เพราะหลักฐานเชิงประจักษ์ก็ระบุว่าบุคคลชาวไทยที่เกิดก่อนปี 2523 ก็จะได้รับวัคซีนไข้ทรพิษ หรือที่เรารู้จักกันว่าการปลูกฝีสำหรับกลุ่มที่เกิดหลังปี 2523 นั้น ยังคงไม่ได้รับวัคซีนอยู่ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีการเตรียมพร้อมที่จะพัฒนาและก็ฉีดวัคซีนในเร็ววันนี้
ค่ะมาในเรื่องของความรู้ความเข้าใจบ้างค่ะผลโพลนะคะประชาชนก็บอกว่าประชาชนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคฝีดาษลิงอยู่บ้างนะคะแล้วก็แหล่งข้อมูลข่าวสารที่ประชาชนเชื่อถือมากที่สุดค่ะบอกว่าอันดับหนึ่งเป็นข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขรองลงมาก็คือกรมการแพทย์อาจารย์คะมีอะไรบ้างคะที่เราจะต้องรู้หรือว่าจำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับโรคฝีดาษลิงหรือว่าฝีดาษวานรนี้
สิ่งที่ประชาชนควรทราบและควรที่จะรับรู้นั่นก็คือข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์การระบาดของโรค ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับโรคครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะหรือรูปแบบของการติดต่อ อาการและการแสดง การดูแลตัวเองและการรักษา ส่วนสิ่งอื่นที่ควรรู้ก็คือว่าวัคซีนป้องกันโรคฝีดาษลิงนั้น องค์การอนามัยโลกแนะนำว่ายังไม่จำเป็นจะต้องฉีดในประชาชนวงกว้าง แต่อาจจะฉีดได้ในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ หรือผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วย
แล้วอย่างในเรื่องของข้อมูลข่าวสารล่ะคะอาจารย์มองว่าข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอณวันนี้ค่ะมีผลกระทบอะไรต่อประชาชนบ้างคะ
ครับ ครับข่าวสารวันนี้ส่งผลดีต่อประชาชนนะครับ และก็ทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความตระหนัก และก็รู้เท่าทันสถานการณ์ของโรคและการระบาด ในขณะเดียวกันข่าวสารก็อาจจะสร้างความวิตกกังวลให้กับประชาชนในบางกลุ่ม
ในผลโพลข้อถัดไปนะคะประชาชนก็เลยบอกว่าระหว่างโรคโควิด -19 กับฝีดาษลิงนะคะประชาชนก็บอกว่าวิตกกังวลทั้งสองโรคพอๆกันนะคะอาจารย์คะระหว่างโควิด -19 กับฝีดาษลิงถ้าเปรียบเทียบกันโรคไหนน่าวิตกกังวลมากกว่ากันคะ
ในมุมมองส่วนตัวนะครับคิดว่าโควิด -19 ยังเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากกว่า สอดคล้องกับข้อมูลจากกรมควบคุมโรคที่ระบุว่าโรคฝีดาษวานรเนี่ยครับไม่มีอาการรุนแรงเท่ากับโควิด และก็มีโอกาสแพร่กระจายเชื้อได้น้อยกว่า
มาในเรื่องของการรับมือบ้างนะคะประชาชนก็มองว่ารัฐบาลน่าจะรับมือโรคฝีดาษลิงได้นะคะถึงร้อยละ46แล้วก็อีกร้อยละ29บอกว่าไม่น่าจะรับมือได้ทั้งนี้นะคะอยากให้รัฐบาลค่ะประกาศแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องอย่างต่อเนื่องรองลงมาก็คืออยากให้แนะนำวิธีการป้องกันดูแลตนเองให้กับประชาชนด้วยอาจารย์มองว่าณวันนี้รัฐบาลของเราเนี่ยค่ะดำเนินการเกี่ยวกับโรคฝีดาษลิงเป็นยังไงบ้างคะน่าจะรับมือได้ไหม
เชื่อมั่นในระดับมากครับว่ารัฐบาลสามารถรับมือได้ ดังนั้นประชาชนเองก็ควรที่จะปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการติดเชื้อ เช่นเดียวกับโควิด -19 ที่เราปฏิบัติกัน
ก็เรียกได้ว่าเรื่องของสุขภาพเรื่องของโรคภัยต่างๆก็กระทบกับชีวิตประจำวันรวมไปถึงเศรษฐกิจก็กระทบกับเราเหมือนกันด้วยดังนั้นวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่มาพูดคุยกับเราขอบคุณนะคะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
ช่วงต่อไปพบกับ Insight Poll จากสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ ในกลุ่มตัวอย่างที่พอรู้และเข้าใจเกี่ยวกับโรคฝีดาษลิงอยู่บ้างนะคะก็มีความมั่นใจว่ารัฐบาลน่าจะรับมือโรคฝีดาษลิงได้แต่ในเมื่อมองในภาพรวมนะคะก็ยังรู้สึกกังวลเกี่ยวกับโรคโควิด -19 และโรคฝีดาษลิงพอๆกันโดยคนกรุงเทพนะคะมีความกังวลเกี่ยวกับโรคโควิด -19 มากกว่าแต่ว่าคนต่างจังหวัดนะคะกังวลโรคฝีดาษลิงมากกว่าดังนั้นภาครัฐนะคะจึงควรเร่งสร้างความรู้ความเข้าใจและแนะนำวิธีการป้องกันดูแลตัวเองที่ถูกต้องให้กับประชาชนต่อไปค่ะ ทุกท่านนะคะสามารถรับชมรายการโพลทอล์กได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปแล้วสวัสดีค่ะ